ครับจะมาสอนวิธีผูกลูกลอยตู้น้ำนะครับ เราก็เบื้องต้นเราหมุนในนี้มาให้แล้วนะครับ เราก็แค่ดึงสายออกมา จะมีสายห้อยอยู่สักด้านล่างนะครับ ก็ดึงสายนี้ออกมาจาก ลูกลอยฝั่งขวามือจะเป็นผูกให้สูงนะครับ เป็นลูกลอยการตัดน้ำลูกลอยฝั่งซ้ายเป็นลูกต่ำเวลาน้ำหมด ระบบจะตัดกันการกินเหรียญนะครับ เมื่อดึงสายออกมาเราก็ผูกลูกตุ้ม ที่ให้ไปนะครับ ผูกให้แน่นที่สุด ร้อยเข้าไปนะครับ ก็มัดเลย มัดหลายๆรอบ อันนี้สาธิตนะครับจะมัดแค่นี้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ส่งจริง ในส่วนของลูกค้าก็มัดหลายๆรอบเลยนะครับแล้วก็ตัดสายทิ้งได้เลย แล้วคราวนี้ก็ปล่อยหย่อนลงไป ตัวนี้ต้องดึงให้สูงนะครับโดยวิธีการดึงเราก็จะดึงจากด้านบนตรงนี้นะครับเปิดอันนี้ออก ดึงออกได้เลย แล้วก็ ดูตรงนี้นะครับเขาจะมีหาง ต้องใช้คีมดึงสายสายขึ้นมา นี่นะครับเอาคีมหนีบ แล้วก็ประคองลูกลอยในถังแล้วก็ดึงขึ้นมา คราวนี้ความสูงก็ผูกตามที่เราต้องการ ให้สูงที่สุดก็จะได้น้ำเยอะ พอดึงขึ้นมาเราก็ผูกปมตรงนี้ได้เลย พอมัดปมปุ๊บ ปล่อยลงไปก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับลูกลอยก็จะอยู่สูงเลยเนี่ยคลายตัวสูงเลย ลูกลูกลอยขวามือจะอยู่สูงอย่างนี้นะครับเป็นการตัดน้ำเต็มถัง ส่วนลูกลอยด้านนี้ก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ เอาสายออกมาแต่ ตัวนี้เราผูกให้อยู่ก้นถัง ตัวนี้ให้อยู่ต่ำที่สุดนะครับ ผูกหลายๆรอบนะครับอันนี้แค่สาธิตเฉยๆ คราวนี้เราก็ดึงเหมือนเดิม งัดอันนี้ขึ้นเราจะเห็นสายด้านในก็ดึงปลายสาย นี่ครับ ดึงแล้วก็ดูลูกลอยในถังนะครับ นี่ครับให้ลอยจากถังนิดหน่อยก็มัดเหมือนเดิม ก็เสร็จแล้วครับการผูกลูกลอย